จบกันเลยนะ
ไม่นี่ไงก็
ไม่ใช่
คือทีนี้ปุ๊บพอขึ้นแล้วปุ๊บจะมาดันสามคนเลยไง
ถ้าเกิด ไม่ใช่
ดูนี้มันจะได้เท่าไหร่ตอนนี้3,256แล้วค่ะ
เออไม่ใช่
3,256
แม่
เออ
ไม่ใช่คือถ้าเกิดแม่ปิวเมื่อกี้ได้ฮาเลยเพราะอะไรปะตอนแรกบอกว่าจะลง50ไงทีนี้แบบว่าอ่ะ55ถ้าเกิดลง50ไม่ปิวถ้าลงห้า
มา เออ เออคือว่าเดี๋ยวจะส่งหน้าที่ให้คุณสองคนบ้างนะคะวันนี้คุณแม่ขายได้100กว่าคนคุณสองคนทำให้ได้นะคะสองคนให้ได้อีก300คนนะคะถ้าไม่ได้ก็ไม่ไหวแล้วพิจารณาตัวด้วยนะคะ
เอาอีกหน่อย
เอ เติ้ล
แม่
เอาไปสัก150พี่150จบ
เออ
โอนตังเองเลยดีกว่าอย่างนั้นอะ
คือ ไม่ 57แล้วค่ะเนี่ย
นี่เห็นไหมเห็นไหม
เอา แล้ว แม่เคยคุยกับลูกๆไหมเรื่องแบบปลดเกษียณอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
ไม่ไม่ไม่
ไม่ ยังฮะ
ไม่
ไม่
ยัง
58แล้วค่ะนี่มันขายได้บางอย่างเนี่ยฮะขายกันได้บางอย่างฮะ
58 แล้วนี่นี่
ใคร
เฮ้ย
โอ้โห
มึง
นี่จะบอกเลยนะเมื่อคืนนี้ที่ขึ้น100กว่าเนี่ยเพราะผมขายนะเมื่อคืนผมขายนะแล้วขึ้นมา100กว่านะ
เออจริงเหรอ
เมื่อคืนเนี่ย จริงก็ที่เช้า
ก็คือประเด็นอะถ้ามันก้อนวันที่17อะถ้ามันไม่ได้อ่ะ58อุ้ย58 58แล้วค่ะ
แต่สองคนที่ซื้อคือผมกับพี่เบิร์ตนะครับ ผมก็มีส่วนร่วม
ซื้อเพื่ออะไร
อะไรเนี่ย59
เนี่ยเห็นไหม 59แล้ว
ผม
59แล้วค่ะ
อ่ะทุกคน
59แล้วค่ะ
ราคาเท่าไหร่เติ้ลไหนบอกไปดิ
ก็คือประเด็นมันคือว่าถ้าก้อนวันที่17เนี่ย
149
59 59แล้วแม่
59อะไร
59เริ่มเพี้ยนแล้ว
<laughs> ง่วงง่วง
ก็วันที่ 17อะถ้ามันไม่ได้8,000อะคุณโยคุณบอลไม่ได้มานะคะ
แต่เรา
อ่า
นี่แจ้งมาก่อนเลยนี่เราพยายามดันกันสุดแล้วเราไม่ได้ลอกลวง
ต้อง ดันก่อนวันที่
เราไม่ได้ลอกเพื่อดันยอดนะคะเราก็พยายามดันสุดๆแล้ว
ใช่
คือเราต้องเอาให้ได้ก่อนอ่ะทุกคนเพราะว่าถ้าได้ก่อนพี่
อ่า
เออ
บอลจะได้มาเพราะว่าพี่บอลจะได้มีเวลาเตรียมตัวที่เขาบอกอ่ะถ้าบอกว่าหลังวันที่17แล้วเขามีเวลาเตรียมตัว
อ่า
3259แล้วค่ะ
3259แล้ววันนี้เอาตอนนี้รอบเดียวคือแป๊บเดียวเอาให้ถึง3259
เอาไปถึง
เอาให้ได้
34
33
3300แล้วกัน 300
เฮ้ย 300 300
3
3,300
3,300อีก
สาม
40กว่าคน
เออ
40กว่าคนเนี่ยตอนนี้ไลฟ์ผมมีอยู่800กว่าของแม่มีเท่าไหร่
อ่ะ
มี300กว่า
เติ้ลนะ
900 900 950
โอ้โห คนเยอะแยะ
ทุกคนขอกี่คนนะ80คนเหรอ
อ่า
41คน
41คน
ถ้าเอางี้กันแล้วเราก็เพิ่มอันนี้ไปด้วยถ้าเกิดสมมติว่า ถึง8,000ภายในวันที่17นี้นะครับเดี๋ยวแม่ใหม่จะเต้นลิซ่าเก็บของให้ดู
อ้าว60แล้วค่ะ 3260
60แล้ว60 แล้ว
แม่
แล้วค่ะ
แม่ถ้าเกิดว่าสมมติถึงแม่ลองเต้นไอ้เนี่ยไอ้ที่เต้นเก็บ
จ้ะ
เก็บของอ่ะ
ของอะเก็บของ
เต้นได้อยู่แล้วล่ะกระจอกถูก
อ่ะอ่ะโอเคโอเคอ่ะโอเคโอเค
โอเค
กระจอก
โอเค
มันง่ายมันง่ายไปเปล่ามันง่ายไปเปล่าถูก
โอเค ไม่แต่ถ้ามันถึงจริงๆอ่ะมันถึงจริงอ่ะเผื่อๆแม่ใหม่อาจได้เต้นคู่พี่บอลด้วยนะ
เออ เออ
เพราะพี่บอลมา
เออ
ใช่
เต้นเป็นเพื่อนแม่ใหม่ด้วยนะ
ใช่ นี่เราไม่ได้มาโกหกเพื่อจะดันยอดนะคะ
อ่ะ
มันอยู่ที่ท่านผู้ชมแต่ท่านผู้ชมมาครบเขาก็ได้มา
ครับ ใช่
ใช่คือผมอะเข้าไปคุยกับพี่บอลวันนี้ในไลฟ์เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าบอกเขาหลังวันที่18อะเขาอาจจะมาไม่ได้เพราะเขาไม่มีเวลาเตรียมตัวเพราะฉะนั้นพี่โยเขาเลยขีดเส้นแดงว่าต้องก่อนวันที่17
อ่า ใช่ แล้วก็ถือว่าดีด้วยเพราะว่าวันที่17เราได้8,000ใช่ไหมวันที่
อ่า
10 10 10
61แล้วค่ะ 61
19 ไอ้18 19แล้วอาจจะได้คนเพิ่มอีก
ถูกต้องถูกต้อง
เพราะงั้นแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับ17นี้งั้นเอาเป็นว่าเส้นแดงคือ17นี้นะครับ
เส้นแดงคือ7ขีดเส้นแดงคือ17นี้
3261แล้วค่ะ
3261ทุกคนใครแค่39เท่านั้นเอง39คนครบ3,000
3.9 คน
คนที่อยู่ในช่องแนทกับช่องเติ้ลช่วยกัน62แล้วค่ะ
โอเคทุกคนที่อยู่ในช่องรุ่งฟ้าตอนนี้ไปซื้อกันเลยทุกคน
ช่วย กันนับได้นะคะ
ครับ
คือเอาจริงอยากเจอพี่บอลน่ะเอาจริง
ใช่
อยากเจอพี่บอลน่ะเขาขำนะเว้ย
คนที่อยู่ช่องของผมนะครับฝากตุ้งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ครับผม
ธนาคาร
แล้วก็ FC ของอ่ะ FC ของสามนอนะครับ FC ของสามนอคือ
ครับ
แล้วน้องนุ่นร้องเยอะกว่ารอบที่แล้วนะคะ
นุ่น
รอบเนี้ย
รอบเนี้ยร้องประมาณเกือบ10เพลงเลย10เพลงนะได้เลยรอบเนี้ย
ใช่
8 เพลงขั้นต่ำค่ะ
ใช่ ก็คือไม่ให้ร้องก็คือเรียกได้ว่าร้องประเดิมค้างใหม่ไปเลยกัน
<laughs>
ไหนๆก็ทำค้างมาแล้ว
8 เพลง
แต่เขาไปทำคามาเขาสวยนะ
ใช่สวยเลยสวยเลย8เพลงขั้น
ร้อง
62แล้ว
แน่ก
ต่ำ
ค่ะ
็ชมสวยก็บอกสวยไม่สวยก็บอกไม่สวยไป ชม
แม่มึงก็ล่อตายเลยอีเติ้ล62แล้วค่ะ
สวย